สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาทำข้าวผัดปูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะแล้วก็ตอกไข่ลงไปสองหน่วยค่ะแล้วคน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 ให้ไข่มันแตกอะค่ะแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ เอาข้าวลงไปแล้วเราก็พัดค่ะพัดให้มันเข้ากันกับไข่ค่ะเนี่ยพอพัดข้าวกับไข่ข้าวกันแล้วเราก็เติมด้วยซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแล้วก็เราก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปค่ะแล้วก็ใส่พริกหยวกค่ะวันนี้เราไม่มีแครอทนะคะเราใส่พริกหยวกแทนค่ะแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนิดนึงแล้วเราก็ใส่เนื้อปูเลยค่ะตามด้วยเนื้อปูปูนี้เราแกะเองนะคะ แกะไปพลางกินไม่พลางก็ได้มาแค่นี้ค่ะเนื้อปู ได้มาครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งกินไปเสียแล้วช่องแกะช่วงตอนตอนที่แกะค่ะไอ้ลิ้นพันกันเล็กไม่ตกไม่ตองนี่วันนี้เป็นไรไม่รู้ เนี่ยค่ะพอเราพัดเสร็จเราก็มากินกันเลยค่ะวันนี้ วันนี้นั้นเราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเราจะไปนั่งกินกันนอกบ้านค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศวันนี้คือใต้ต้นมะละกอข้างบ้านค่ะ ร้อยนี่ค่ะข้าวผัดปูแต่ว่าเสียดายยังเล่นมีแต่ผักชีอย่างเดียวเป็นผักนอกไม่มีแตงกวาค่ะแตงกวานี่ปลูกแล้วค่ะแต่ว่าทีนี้ไม่ไหวค่ะแมงวันทองมาก แมงวันทองยอดไข่มดกินว่าไม่ได้กินดีแตงกวาค่ะไม่รู้เป็นไรแต่ว่าแมงวันมันชอบมากกับแมงไอ้ต้นลูกแตงกวา แต่ว่าแค่ผักชีก็ร้อยแล้วค่ะหวัดดีค่ะ